นี่เออ ไปเด้งลวก
อันนี้เขาโจยกจุเปียเรา
ช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ได้แก่น่าจับได้
และจะมี
มองให้นู่นนะต้องลูกสร้างจริงเส้น
ประเพณีในการ นวดข้าวแบบโบราณ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับในหมู่บ้านของเราหรือต่างหมู่บ้านนะครับที่อาทราบข่าว หรือน้องๆเยาวชนนะครับ ลูกๆและหลานที่มีการ ตำข้าวนะครับให้เป็นข้าวสารหรือว่าภาษาเขมรก็เรียกว่าบ๊ก-ซเรา อันนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เข้าไปที่วัดนะครับเพื่อร่วมกิจกรรมดังกล่าว ส่วนในวันที่หนึ่งนะครับ ในช่วงเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะครับในการต้อนรับปีใหม่เชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับให้ร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน